อ่ะ พี่น้องผม กับช่องอีสานบ้านข่อยเอง คลองถมทุกวันเสาร์ ช่วงนี้คนก็ย้านแน่บ่ย้านแน่ เรื่องฟ้าเรื่องฝนก็ได้ ก็ยังสามารถมาชมมาเชียร์กันได้คือเก่าเหมือนเดิม ไปพี่น้องผม ไปจึ้งไปจวดกัน มันก็จืดแน่บ่จืดแน่เป็นธรรมดา เพราะว่าหยัง หุ่งสุก ปูอีกแล้ว มาหาเจ๊น้อย ลาบปูไปยังไง บ่มีอีกบ่
จ้า บ่มี กับปูมีมันหน่อยเลยบ่ลาบ
กับปูมีหน่อยเลยบ่ลาบ ลาบปูเราแซ่บแซ่บ ลองกินแล้วเด็ด เด็ดสุด มีเท่านี้นึง
มันหลายอีหลีได้อจังได๋พ่อน่ะ
โอ้ย บัดยามจังซี่แม่ ปลาเข็งน้อยแม่
ตายจ้อย
โอ้ย ตาย เสียดาย ไปใส่เบ็ด
ตายซ้ำ ขายเห็ดนำเพิ่น ซื้อเห็ดนำเพิ่นอยู่ได้
ทางพี่ปลาน้อย เขาเอิ้นปลาหยัง ปลาซิวอ้าว ปลาซิวอ้าวกับปลาแปบ ไก่แม่ใหญ่วิว
สำบายอยู่นะ
โอ้ย บักเมาเพิ่นนะ เอื้อ จุ๊บๆ เลยลูก มันคือบ่ยิ้มแท้ มันบ่สำบายบ่ โอ้ย วิ่ง ไปพี่น้องผม ไปเรื่อยๆ เจ๊ตึงขายของแล้วบ่เดี๋ยวนี้ มีหยัง แกง ทอดแหนมหมู แล้วก็อีหยังไก่บ้านนี่ อุ้ย ขั่วไก่บ่ ขั่วไก่บ้าน พี่น้องผม จึงจึง ขั่วไก่บ้านจึงจึงนี่ ค่อยกินอยู่ตัวนี่เนาะคุณแม่
อันกดติดตามกลับได้เด้อ
ได้เลยครับผม ทักเข้ามาแน่ล่ะ ติดตามกลับด้วยครับว่าซั่น เฮ้ย เอาไว้ ใส่ถุง ใส่ถุง บ้านอีหลีแม่นบ่ ลักนำบ่ คันบ่ลักบ่อยากกินไหม คันว่าแม่นไก่ลักบ่อยากกิน มันบ่ตื่นเต้น ขั่วลักมาขั่วขายคืออยู่
ซื้อแน่
ปลาขาว จริงๆ บ่มีผู้เฮ็ดให้กินตอนนี้
ไปสายคุณนายไปสาย
เพิ่นพากันไปไอ้ศรีสะเกษเบิดแล้ว เพิ่นไปศรีสะเกษเบิ่งคนป่วย นี่กับ ไปพี่น้องผม ก้อยเกยเฮามา แต่ว่าไทยนี่ก็รู้สึกว่าสำบายเด้นี่ แต่ว่าบ่สำบายท้องแห้งๆ แต่ว่าเพื่อพี่เพื่อน้องเฮาต้องมา ปลาปึง ปลาปึงว่าซั่นเพิ่นว่า อุ้ย ปลาอีหยังมาตัวใหญ่
จาระเม็ดจ้า
อ๋อ
ปลามันตัวใหญ่
นี่
40 บาทครับ จาระเม็ดน้ำจืดจ้ะ
จาระเม็ดน้ำ ปลาจาระเม็ดน้ำจืดเอาไปต้มยำ พู้น เออ มีพี่บิ๊กมื้อนี้
เออ บักเอฟแน่มื้อนี้
มีบักเอฟใหญ่พี่น้องผม มื้อนี้มีบักเอฟใหญ่ จัดไป จัดไปใส่เบ็ดจักหลังเด้เนาะ บักเอฟใหญ่พี่น้องผม
เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งแน่
เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง จริงๆ แต่ตอนเสียวนี่กันหลุดออกไปสิเสียดายว่านะลูกพี่ ข้าวโพดฟักบักเอฟอะ จริงๆ ของเล่นเด็กน้อย เหมือนเดิมคือเก่านะแม่ค้าคนสวย เหมือนเดิมคือเก่า โอ้ ที่เด็ดของเราเด้นี่ ที่เด็ดของเราเลยพี่น้อง ขามป้อมขายดีพี่น้อง แผงผักแม่ค้าตลาดเฮา อันนี้ก้อยเนาะคุณแม่แม่นบ่ นี่ก้อย เอาไปนึ่งได้รวดแม่นบ่ นี่หมักอีหยังให้เรียบร้อยแล้ว ก้อยถุง
พร้อมนึ่งกินเลย
พร้อมนึ่งกิน มันนก หมู่เจ้าเคยพ้อบ่ หมู่นี้มันอีหยังเขาเอิ้น
มันหายาก
มันหายากเด้นี่พี่น้อง บักหอยกับขัวมาให้พร้อมเนาะเจ้าเนาะคุณแม่ แต่แม่นดี
มีแจ่วให้พร้อม
แจ่วกะแถมอีก มีแจ่วให้พร้อม บักหอย บักหอยต้มให้พร้อม มีแจ่วให้พร้อม เป็นตาตำใส่ปูแซ่บแต่บักขามเจ้า บักขามพี่น้อง
ปลากะแซ่บ
ใส่ต้ม แม่นแม่นแม่น ใส่ต้มปลา ใส่ต้มปลากะแซ่บจึ้งๆ สุดจัดปลัดบอก
นี่ลาบเป็ดนะจ๊ะ
ลาบเป็ด
อันนี้
ลาบเป็ด อันนี้ลาบเป็ด ไก่ หน่อไม้ แจ๋ว
ข้าวไหม้เด้อที่ชอบ เอาไปให้ยายกินไหม ข้าวไหม้
ข้าวต้ม ข้าวต้มข้าวไหม้ เดี๋ยวค่อยมาจ่ายอันนี้ เอาน้ำจังมัดอยู่ ใส่ถุงไว้โลดมัดหนึ่ง มัดละ 10 บ่แม่นบ่ ไป โอ้ย มีเห็ดปวกเบิ่งบ่ เห็ดปวก เห็ดปวกของคุณแม่ ไก่บ้านของคุณพ่อ
เด้อบ่าวมีมาอ่อนนกไปลาบเด้อ
อุ้ย
นกเจ้า 40 บาท
พี่น้องผม
นกเจ้าถืกด่าง
อุ้ย บักเอฟ บักเอฟใหญ่เลย ปิ้งฟักดีๆ ฟัก
แม่น
ปิ้งฟักดีๆ ใส่ แม่นครับ แม่น แม่น นี่ นี่ นี่ค่ะ ใส่ข่า ฟักลงไปบาดนี้ก็ โอ้ย พี่น้องเอ้ย บ่อยากพากเด้ พี่น้องผม เจ๊หนึ่งของเฮาคนสวย
เหลืออีกกล่องหนึ่ง เหลืออีกกล่องหนึ่ง เหลืออีกกล่องหนึ่ง
เหลือกล่องเดียว เพราะก็ 4 โมงแลงเด้นี่
เหลืออีกหนึ่งกล่อง
ไม้บักเอฟอะ 5 บาทยังคุณภาพคือเก่าเนาะครับเนาะ ยังคงคุณภาพคือเก่าด้วยราคาแค่ 5 บาท อ่ะ ของดี โอ้ย ลืมบอกพิกัด พิกัดอยู่ที่บ้านสร้าง ตำบลไผ่ อำเภอทรายมูล จังหวัดยโสธร อยู่ที่บ้านสร้าง ตำบลไผ่ อำเภอทรายมูล จังหวัดยโสธร บ่าย 3 โมงแลงเป็นต้นไป ทุกวันเสาร์ ทุกวันเสาร์ยามมื้อแลงบ่าย 3 เป็นต้นไป ของดี ส้มโอ ส้มโอหากินยาก <laughs> พี่น้อง ด้วยราคานี่ ปีนี้ผลไม้ถือว่าถูกนะครับ ปีหน้าก็อาจสิแพงกว่านี้ ลูกพี่ก็มาย่างคือเก่าเหมือนเดิมนะครับเนาะ คงคอนเซปต์ของลาวเด้อพี่น้องเด้อ ทุกวันเสาร์บ่าย 3 มาเจอกันอยู่ที่บ้านสร้าง ตำบลไผ่ ทรายมูล ยโสธร มาเจอเราแน่นอน กับแม่ค้านี่เราก็ย้ายมองไปมองมาปานกบพี่น้อง
โดดดี โดดคือแมงดา
นี่ที่เด็ด บ่เคยกินได้ยิน พอไปซื้อไปพออยู่กุสุมแหละ ซื้อเอามาตำ บู๊ย มันหอมดีอยู่เด้ อย่าว่าบ่ไอ้นี่เด้พี่น้อง นี่แมงแคง
กินเมี่ยง
เขาว่าแม่นบ่
เมี่ยงก็แซ่บ กินเมี่ยงคือแม่เป้ง
นี่ละที่เด็ด
ห่อใบผักกระโดน
ที่เด็ดของเรา จัดไปพุ่นนะ อื้อหือ คงคอนเซปต์ขาหมูเหมือนเดิมคือเก่า จวด โอ้ย ปลาหมึกก็ทอดกำปั้น เฮ็ดจั่งใดพี่น้อง พุ่นนะ ไม่ใช่ธรรมดาเนาะพี่ใหญ่เนาะ มาฟังทางพี่ มื้อนี้มันฝนตกช่วงบ่าย คนก็ย้านแน่ พ่อค้าแม่ขายก็ได้ แต่ว่าคันคนย่างบ่ย้านเพิ่นก็บ่ย้านเด้ล่ะเนาะ บ่าวสม
สวัสดีครับผม
ครับผม บ่าวสมของเฮา คนเดิมคนเก่า หมาล่าจริงๆ เสียผ้า มาพี่ย่ำกะเด็ดคือเก่าเหมือนเดิม ครับ ครับแม่ ครับผม ช่องเก่าเหมือนเดิมคือเก่านั่นแหละ แหนมซี้น ป่น ไก่เคิ่งตัวเลยตัวนี้ ไก่เคิ่งตัวเลย จึงจึง ขาหมูกล่องละ 60 บ่
40 บาทล่ะ
โอ้ เขา โอ้ คันเอาไปกล่องยัง 40 เนาะครับเนาะ ถ้าเป็นถุงแยกเป็นกับไปเนาะคุณพี่เนาะ
60 บาท
จัง 60 บาท แจ๋ว จัดไป
อ้ายตัวใหญ่ใหญ่ อ้ายเอ้ย โปรโมทได้จังหน่อยนะ
อย่างเนาะ
หลายมันบ่ได้ โปรโมทเข้าไปจังหน่อย
ห่วย ปลานิลไปหาล่าก็มีแต่อยู่สาเขาเจ้าเท่านั้นเด้น้องสมเอ้ย
ครับผม
อย่าไปล่าเด้ ล่าสาเขาเจ้านี่ เห็นแต่ลุงแดงที่พาไปใส่เบ็ดไปลอยใส่สาเฮา เฮาเป็นผู้พาไป ซ้ำว่าน้ำมาไหว้เฮาเจ้าคือบ่หมานคือข่อยว่าซั่น โอ้ย ไปใส่เอาปลาดุกเลี้ยงนาข่อย 10 หลังก็ 10 ตัวแล้วเนาะว่าซั่นดอก เอา อุ้ย จีร่อนพี่น้อง จีร่อน
ข้าวก็มี ข้าวเปล่าก็มีจ้ะ 10 บาท
ใส่ถุงไว้เลย โอ้ เพิ่นเฮ็ดมีกับข้าวพร้อม เอาข้าวเปล่าพร้อม โอ้ บักแตงยังคงคอนเซ็ปต์บักแตงไทย ข้าวละซองคือเก่าเหมือนเดิม
เหลือแต่แตงแล้ว
เออ เดี๋ยวยางโค้งมาเอาเด้อ เอา ซื้ออีหยังผู้ใดไปบูจักเงินถือมาบ่ถือมาพี่น้อง 20 บาทปานได้ฟรีเด้อ กล้วยเฮาก็ได้ หวีบักใหญ่ เออ ผัดไทยเจ๊ออดก็ขึ้นชื่อลือซาเด้อ คันอยากพ้อลาวทุกวันเสาร์บ่าย 3 เป็นต้นไป อยู่ที่บ้านสร้าง ตำบลไผ่ทรายมูล ยโสธร ตลาดคลองถม มาพ้อกันพี่น้อง โจ๊กแซ่บๆ โจ๊กแซ่บๆ ใส่จักถุงเลย อย่าไปคุณแม่มาลีทองก่อน เออ ไปจักถุงเลย ไปเฮากินหมู ต้มกะมาพี่เหมือนเดิมคือเก่า มีลาบเป็ด ซิกเนเจอร์ของลาว ต้มซี้น ลาบเป็ด ส้มงัว สามศพ 50 ครับผม น้ำหวานๆ จัดไป เพิ่นบ่มีเห็ดให้เก็บซะแล้ว บ่ได้เข้าป่าแล้ว คันเห็ด คันแม่นครับ คันเห็ดเกิดนี่ เพิ่นบ่อยู่ดอกบ้าน แม่นครับ มาล่าร้านนี้ก็โคตรจึ้งคือเก่าเหมือนเดิม มาทางหาพ่อใหญ่อันนี้ของเฮาคือเงียบเหงาแต่คุณพ่อเอ้ย ขึ้นฮอดคือเก่าเหมือนเดิมนั่นล่ะ มัดเป็นมัดนั่นก็ได้พี่น้อง เกิดมาเพื่อมัดอีหลีเนาะเจ้าพ่อ เป็นบ่าวตุ่มกาของแม่ก่อน ลาบเป็ดลาบงัวเหมือนเดิมคือเก่า ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้อง ผมจากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเอง เอา พ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ